นั่น ห่างตีน้ำอีกแล้วครับพี่น้องตีน้ำอีกแล้ว โอ้ได้การได้การได้การ
น้อย
ลุ้นน้อง
โอ้มีงานมีงาน
อืม
น้อย
ไม่หรอ หยุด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 
ห่วย
เว้ย
เอ็ดอ้อส
ตึกแหไปน้ำกินจี้นางไปน้ำครับพี่น้องอีพี่นี้ก็ได้ น้ำคลองจะปล่อยมาครับพี่น้องท่านฤาษีก็เลยโซ่มู่มากินปลาข้อใหญ่ครับมื้อนี้ เพิ่นว่าน้ำคลองมานี่น้ำสะเต็มนี่น้ำตึกหญ้าได้กินหญ้าได้เพิ่นว่า เออโซ่มู่พวกก็เลยสนองนโยบายครับพี่น้อง จัดเฮอเลยครับมื้อนี้ <laughs> อุณหภูมิก็สูงขึ้นแล้วครับ มีหนาวกระดอครับพอดีผิงไฟครับพี่นี้ ผิงไฟพร้อมหาป่าครับ หัวหน้าเจิ้นสวัสดีพี่น้องเขาเลยครับ สวัสดีครับหัวหน้าเจิ้นครับหัวหน้า ขายบังไฟ <laughs> แล้วก็ฤาษีน้อยคือเข้าครับวันนี้ก็ได้
หนาวเดี๋ยวว่าหนาว
ครับครับครับมาหนาวน้ำเดียวครับหัวหน้าญาติเป็นอะไรทั้งคุณ หนาวอยู่บ่ แล้วก็ แม่สังทิวครับแม่สังทิวเพิ่นก็มาตึกจะลุงครับสวัสดีค่ะนั่นเพิ่นก็มายอดจะลุงครับมื้อนี้ ก็ กับทักทายสบายดีพี่น้องนะครับเด้อสุขูทุกคนนะครับเด้อทั่วโลกน้ำพร้อมครับพี่น้องกะ ขอขอบมกครับเจอที่ความเมตตาช่องบ่าวดมลูกดก official ครับพี่น้องได้ผู้ติดตามฮอดแสนกว่าแล้วครับแต่ว่าผู้เบิ่งยังมีหลายกระดอครับเบิ่งก็จบคลิปเนี่ยเด้อครับเด้อพอเป็นกำลังเจอให้กับบ่าวดมลูกดกครับ มื้อนี้ก็มาตึกปลา ต้มปลาก็ได้ปลาเพลือกะค่อยมาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้อง เบิ่งท้าว่านเนี้ยยานตะเปะ
แล้วหอยขมจะก้อนยังวะ เอาย่ำเลิกเลยหรอกเต็มเดียว
งมจับเจอให้งมจับเจอ ไปดึงพอดีเอาปลาอ้อเอากัน <laughs> แม่ไม่บอกนะ ฮะ ตีแห้งอยู่บ่ ตีแห้งไหม ครับมื้อนี้ก็มาอยู่เด้อสะของท่านฤาษีน้อยคือเก้าครับมื้อนี้ก็ มาตึกป่าครับพี่น้อง ตึกป่า คือเยอะต้มปลาคอเสือมดส้มครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับ มันละได้ เพอบอครับมาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้อง หัวหน้าเจิญเหมือนกับกำลังลงกระดำอยู่ครับ
ก้านยำหนัง
ยำหนังแล้วมีหนาวครับพี่น้อง ว้าวเอาเนี่ยใช่ไอ้แข้งเอา เอาเก็บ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  หนาวครับพี่น้องหนาว ลงน้ำแล้วก็มีหืนพุ่นแล้วครับ ที่เหลือหอยขมมึง
โอ้เลยนี่
เหลือกดเหลือ
กดนี่ ลมในคอเลย
ที่เหลือ
นี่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  เลย เป็นน้อยแต่
สำนี้ก็ อิ่มอยู่เด้อสำนี้ก็ ได้ครับพี่น้อง
มีอยู่ตัวใหญ่
นั่น ห่างตีน้ำอีกแล้วครับพี่น้องตีน้ำอีกแล้วโอ้ได้การได้การได้การ
ตัวน้อย
ลุ้นน้องลุ้นน้องตอนนี้ลุ้นน้องมัน น้องมันครับพี่น้อง ตัวนี้น้องมันครับ บ้านแหมิเตะ บ้านแหมิเตะบ่นะ
นี่แล้วคำนี้ยังคือ
คือปืนเนาะ ยกมาพี่แน่โชว์แน่เฮ้ย โอ้โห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 หากตีน้ำตับตับแท้ โอ้ยลูดซะเนาะ
ใหญ่กว่านี้ได้อยู่
เหมือนกัน
คู่เดียวคู่เดียวเฮ้ย เฮ้ยเด้น่ะนั่นน่ะถุงน่ะเจ้าถุงเลย พอได้ต้มครับพี่น้อง พอได้ต้มอยู่
เริ่มอยู่แต่ทางกลางอยู่
พอได้ต้มพอได้ต้ม เอาดูญาติ มึงอะไรน้องเขาจักตัวอยู่เว้ย
มีงานมีงาน
ไม่หรอ หยุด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  อันครับจะลุงกระทืบปากคอครับพี่น้องเอ้ย จับเลย คือปลาคอครับพี่น้อง
มาถอนมาแทน
เฮ้ย มีแล้วเอาปลาอยู่เด้อจะลุงนี่ มานาย เอาไว้หันจากก้อน เอาถุงนั้นใส่ได้อยู่ป่ะจ๊ะ เงื้อกันใส่ได้ก็ยุบซะเลย เนี่ย เนี่ย ว่ามันโยนแพ้ครับพี่น้อง หัวหน้าญาติครับเบิ้งเอาหัวหน้าญาติครับพี่น้อง <laughs> มีกาปิ้นหน้ามาเสือกล้องครับ ว่าเนี่ยมีแตะครับพี่น้อง <laughs> โอ้เสียนคอง
ใช้ซ่านระเบิด บักบ้าของไว้ก่อน
โต๊ะรัดไว้ค้างหม้อครับพี่น้อง ต้มปลาข้อใหญ่ หน้าฤาษีน้อยคือเก้าครับวันนี้ก็ได้
ยาสุรามันย่างแผ่นไปเอาจากบักเลิก
ได้เบลอความ มองมันได้กับยูพีเลย
โอ้ยอย่างนั้นได้บ่
ฮะพ่อได้เสื้อหม้ออยู่แล้วครับพี่น้อง พอได้อัน <laughs> ไหลขี้เก่าอ้ออยู่แล้วครับ <laughs> มื้อนี้ก็ได้ <laughs> พอได้ไหลขี้เก่าอ้ออยู่ครับห้องกับฟีนมาคัน ห้องกับฟีนมาคัน ที่ปลาตะเพียนครับพี่น้องแซ่บๆหอมๆครับ
กูสิมียานเนาะยาน
เออโทรหาแจ็คได้เลย
ตัวปื้อ
เรียกมันมีนะ
โอ้ยมันได้มีแล้วละ
คือเก้า โอ้โหเอาโทรหามัน
โอ้มีหลมเว้ย <laughs> ค้างหม้อครับพี่น้องค้างหม้อ เอาฟืนอ้อเอาฟืนอ้อเอาดึงฟืนอ้ออีกก็พอดีแล้วนะ ยานทนไม่เสาแล้ว
แห่แน่นอน แค่ไงนั้น
แม่นบ่เฮ้ย ปล่อยค้างหม้อท่าได้บ่นะ
ตามรถ
ป่าพิสันได้ค้างหม้อท่าได้ครับพี่น้องท้าทายขนาดนี้ <laughs> หัวหน้าญาติกำลังนั้นอยู่ครับพี่น้อง
กำลังกุมกำลังกุม
กำลังกลุ่มอยู่
ต้องหอนเด้อ
<laughs> แต่ว่าหม้อฮ้อนกับได้ป่ามาเสื้อแล้วหัวหน้าเอ้ย พุ่นทั้งพุ่นกะขั้นยอฮักครับพี่น้องป่าถือ ตัวใหญ่คัก จนขั้นยอฮัก <laughs> มามามาพี่น้องเอ้ย ต้มป่าได้ครับพี่น้องเสือหมดส้มครับแต่ว่าปลาไม่ทันได้อยู่ครับพี่น้องต้มน้ำได้ดอสักก่อนครับ
นี่อ้อยอย่างเดียว
ยังอยู่หันละท่านออดอ่ะ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ งมต่อไปงมต่อไป
มันไปใกล้ๆอันกันว่าจะไปลากมือก่อนเจ้ารถก่อนดู มันไม่ได้ยังเถอะ
อ้อ อ้อดูโพสต์บ่
ยันงมลงว่าอ่อนล่ะ งมลงว่าอ่อนแล้วอ่ะ
เมื่อนะก่อน
นี่นะ
เฮ้ยแต่บอลพี่ พอเต็มออด ไผ่ปูด
จ้ะ ปืนน้ำเงี้ยมันลุกเลยว่า
โอ้
ขี้เกียจแท้ผลิตเป็นยังไง
เนี่ย กระป๋าแล้วมันบาย จ้าป๋า
มันนั่นละ มากกันนั้นแล้วก็อ้อก็มัน รุดมือเดี๋ยว ไม่เอา
ยิงกินเพมัน
เริ่มบ่ตะแหลง
อะไร เนี่ย
ได้ปลาเก่งจานน้องคุณ
เฮ้ยเลย
แล้วแต่เจ้ากันเลย
กินต้มปลาคอหิมสะหิมหนองนะครับพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำเบ้าดมลูดกครับมื้อนี้ หลังจะกิน ซอยใส่เสื้อขี้ควายแห้งแล้วกะ มากินต้มปลาคอเสื้อมดส้มครับมื้อนี้
โอ้เพิ่นจี้มาแม่ อีกี้เหรอ
บ่ มึงได้งานบ่
เลิกแล้ว
ว้า
สู้เพื่อไป
เพิ่นสาวเพิ่น
คนหญิง
ได้
แล้วเมื่อหลัง กันเมื่อใดวะเพื่อมีเมื่อใดกะแต่ยังโทรรบกวนมาครับ โอ้โห ไอ้มันบอกวาย
เก่งเลยบ่
เก่งตายเลย
หมอก็กินน้ำล้างมือไผ่เอาล้างไป
เอาหึงกว่านี้มันเสามันละฮัก
น้องเอ้ยนึกว่ามีน้องเห็นได้ขอประตูน้ำหน้า เอ๊บ เกลียด อะไรตรงนี้ นั่นดิ
เปิดขอใหญ่ครับพี่น้อง เอาบรรยากาศหิมสะหิมหนองเลย แสบๆสดๆครับขึ้นมาจากสะกัด ปาดคอใส่ขี้เลยครับเสือมอเลยครับพี่น้อง
ใส่ขี้แป้นลงน้อง
แต่ว่า
น้อง
ต้มปลาข้อใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้
ล่างตัวก็รุดมือก็เลื่อนแล่นลงมาเก้า คนอีสาน ใส่ฮอตคี
ใส่ขี้ทิม
เออ พ่อ
มึงดูมันเลย
เออกูได้มาคบกูน้ำอยู่ ว้าวเห็นแต่มดส้มมาตั้งข้างหึ่น น้องโป๊กมันก็ไต่แถวเจ้า
สิเลยสิเลยอยู่
ว้ายว่าจะไปหาว่าจบนี่นะ มาคบนี่กันหลัง
เดี๋ยวได้เฮ้ยแซ่บแล้วบ่ ได้การบ่
ได้อยู่แต่เสื้อเกลือจังเลย
ได้
ไปเลย
ได้เกลืออีบ่
ไปไล่ไล่
เสือหมดสมครับพี่น้อง ต้ม
เห็นแล้วเป็นบ่ออยู่อ่ะ
ปลาคอ ใหญ่เสือมดแดงครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้ผักแท้
ขลุ่นได้เฮ้ยหน้าบ่วงเฮา
อย่าจะสมเด็จ
ขลุ่นค่อยๆเด้อขลุ่นค่อยๆแล้วก็ซิมเบิ่งหอมเด้อแซ่บบ่
มันเละมันหมุน
ไม่ต้องกระ
นัวหรือยังนัวแล้วบ่
อย่าจะสมเด็จเด้อมาได้ทางมุก
นัวยังนัวยัง ซิมมึงดูแซ่บบ่
ชมเว้ย
โอ้ย
เอาที่มัน
ได้ไหม ตักเป็นเอาเลย
เหรอ
กระดูกบนคีโบแล้ว
เหมือนอะไม่ร้องเจ็บดิ้ว
เดี๋ยวได้แล้วได้ลูกไปแล้วไหม
โอ้แซ่บอยู่เลย
ล้างมือไหมเฮ้ย
แซ่บอยู่เลย
ล้างแข้งล้างขาไป อะไร
มันซุกตัวหนังมันบ่
เลือกเอาไว้กินมื้อใหม่บอกอันนี้
มันซุกตัวหนังมันบ่
ไว้กินมื้อใหม่ใช่ไหม โอ้แบบที่
โอ้มันเลย
โอ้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 
เปื่อยกับเปื่อยสูงไปหามดชมแล้วอึดครับ ลงไปทางสมเด็จมีใดมาได้ทางมุก
กินข้าวนำทีมงานบ่าวดมลูดกนะครับเด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้าทันฤาษีน้อยครับ
มาเห็นมา
อยู่ขายบังไฟซุ้มกิ่งทองครับ หัวหน้าสสวัสดิ์รถไถใหญ่เพิ่นก็มานำครับหัวหน้านิสาเพิ่นก็ยังหือแห่อยู่ หัวหน้าญาติกะ ไปหาพระกิแสดไม่ทันมาครับพี่น้อง กินท่าแล้วครับงานนี้มีรอแล้วครับ
ข้าไปเลยครับป่าเปื่อย
มีอะไรเลยครับป่าเป้ย มาละเย็นครับกินตอนมันฮ้อนนี่แซ่บๆครับพี่น้อง มากินข้าวกับบ่าวดมลูดกได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา กินข้าวน้ำเดียวครับวันนี้ก็ เอามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พอเป็นกำลังเจอเฮ้อครับ
เออ
ทีมงานบ่าวดมลูดกพอได้เอ็ดคลิปเฮ้อพี่น้องได้เบิ่งต่อไปครับพี่น้อง คลิปดีๆแต่ไม่ได้ค่อยได้สาระกระดอครับพี่น้องครับมาเบิ่งได้ครับมาติดตามรับชมได้ขอขอบคุณหลายๆขอขอบมกขอบเจอ
แก้มาเกาะแก้มาเกาะพี่น้อง
<laughs> แล้วก็ มากินข้าวน้ำเดียวครับพี่น้องมากินข้าวน้ำเดียวเด้อ แซ่บๆครับต้มบักขอใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ใส่กับพุงครับพี่น้องมาเด้อครับอันนี้
ไก่งวงครับไก่งวง
ไก่งวงต้มไก่งวงครับอันนี้
ต้มไก่งวงไก่งวงจำ
ต้มมะนำครับต้มมะนำต้มไก่งวงครับมา
เพื่ออะไร
กินข้าวน้ำเดียวครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผมก็มะเขือเหี่ยวเท้ามะเขือนะครับเหี่ยวเท้ามะเขือ
แนวอื่นมีเหี่ยว เจอยังต้นอยู่ครับเจอยังต้นอยู่
ครับครับครับ
มา
เหี่ยวเท้ามะเขือเหี่ยวเท้ามะเขือครับพี่น้อง
ขอเฮ้ออายุมันขวัญยืนร่ำรวยสุขทุกคนครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับสวัสัดีครับผม
บ ครับ